ว่าแสนแสบลอง
สวัสดีคลิปที่
เหมือนคนมองต้องแสบแส
4 นะครับ สวัสดีคลิปที่ 4โดยช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียง ต่อไปเป็นคลิปที่ 4 แล้วครับ ขออนุญาตคุณปู่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีรีวิวเขาให้กับบรรดาท่านผู้ชมเราชาว FC ทุกท่าน
แส
ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียง
นแสบแสบแสนเปรียบเหมือนชื่อคลองนี่คือโลงคลองของเรียม
ให้กับ FC ทุกท่าน ได้ติดตาม
วัน เขาป่าที่โพ
รับชมให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเราชาว FC ทุกท่าน
แต่คลองยังช้ำเหลือไว้แต่น้ำขุนตม
ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube
ที่จึงช้ำจึงช้ำเคยพบ
นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ ตอนนี้ทั้งรถปิกอัพและ
ร้อนเสียกว่าคลอง
รถอีแตนนะครับ
เจ้าจากที่มา
ก็จะมา
เจ้าลืมทุ่งนาป่ากว้าง
ลากข้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเกี่ยวข้าว
เจ้าลืมป่าคลองของป่า
นะครับ รถอีแตนและรถปิกอัพนะนี่รถปิกอัพสีแดง
ลืมทางทุ่งทอง
นี่รถอีแตนนะครับ ตอนนี้ก็
จวบจนบัดนี้
รถเกี่ยวก็เราจะเกี่ยวข้าวนะครับ
มิเห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแสนแสบคลองเหมือนคนมองต้องแสบแสบ
นะ ให้กับบรรดาพี่น้องเราชาว FC ติดตามรับชม กับช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียง ตอนนี้ก็เราจะเสนอกันหลายคลิปนะพี่น้องนะ เราก็เสนอกันหลายคลิป แล้วก็สำหรับคลิปที่ อดีตสัปเหร่อวัดสันเตี้ยและอดีตสัปเหร่อวัดของตะเคียน นะครับ ก็จะมีคลิปงานศพให้กับพี่น้องได้ชมกัน อยู่ในช่องเดียวกันนะครับ อยู่ในช่องนางสาวร่ำดีเวียงนะครับ ให้กับท่าน ตอนนี้ ทุ่งหลวงทองนะครับเราเรียกว่าทุ่งหลวงทอง ให้กับบรรดาพี่น้องนะ ตอนนี้คุณพี่ก็กำลังทอดลูกชิ้นอยู่นะพี่น้องนะ น่าอร่อยนะครับลูกชิ้นนะ น่าซื้อไปทาน
แสนชื่นใจ
อร่อยมาก
ได้มาถึงถิ่นป่าทางช่างงามสมตามคำอ้า
พูดถึงลูกชิ้นนะครับที่หนองเท่าก็มีนะพี่น้องนะที่บ้านหนองเท่าก็มี
ง ป่าทางเหมือนเมืองสวรรค์
เป็นบ้านเกิดของ
เที่ยวแดนใดบ่ชวนใจคิดผูกพัน
เจ้าของช่อง YouTube นะครับ เป็นบ้านเกิดเจ้าของช่อง YouTube
ใจเห็นเป็นบุญโดยมัน
โดยช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียง
ป่าทางสุพรรณทั่ว
เดี๋ยวสำหรับ ตอนที่จะไปอำเภอนั้น ก็คงจะไม่ต้องถ่าย YouTube นะฮะเพราะว่าไม่มีเวลาถ่าย
มีน้ำมีปลา
ตอนที่ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ
สมบูรณ์พูนผลธัญญาไรนาล้วนชวนทำกิน
ก็จะไม่มีการถ่าย YouTube เพราะว่าเป็น มันเป็นสถานที่ราชการนั้น เราจะคงจะไม่ต้องถ่าย
อบอุ่นทำนุนธานิน ของคนมีวินาจินแผ่นดินของความ
ไม่เห็นนะครับทางนี้เขาทาง่นี้
ชื นบาน
ก็จะเห็นภูเขา วัดใหม่มนคีรีนะครับ
รำคาญ ป่าทางเหมือนวิมานบ้านคน มั่งมี เสียงเล่าลือว่าคือแคว้นถิ่นคนงามช่างชวนนิยมทุกยาม
นะครับพี่น้องเราชาว FC ทุกท่านได้ติดตามรับชม กับช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ มีให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ตามรับชมกัน สำหรับในช่วงนี้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าสู่วัดใหม่มนคีรีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่วัดใหม่มนคีรี
ดวง ทั้ง เราซึ้งถึงสวงดังดวงพระจันทร์
เดี๋ยวจะมีบ้านใหม่ๆนะฮะบ้านใหม่ๆให้กับพี่น้องเราได้ชมกันนะครับ
เปล่งปลั่งดังเนื้อนวลใหญ่
ให้กับ FC ทุกท่านได้ติดตามรับชม
ยามยิ้มใจ
ช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ อันนี้เป็นบ้านโบราณนะพี่น้องมีสองหมู่ด้วยกันนะครับ
ได้พรที่
บ้านโบราณนะครับมีสองหมู่ด้วยกัน
เอกนวล
อันนี้เป็นบ้านรุ่นใหม่นะครับ หมู่ที่6นะครับพี่น้องนะ บ้านมนคีรีหมู่ที่6นะครับ หมู่ที่6การผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6นะครับ ชื่อเดียวกับบ้านของตะเคียนหมู่ที่6
สายตาถึงใจ จากไกลแล้วคงต้อง
นี่ก็จะเป็นวัดใหม่มนคีรีนะครับ เป็นวัดใหม่มนคีรี
ดอกดาวบานสวย
ให้กับบรรดาพี่น้องที่ตามรับชมกันนี่เป็นร้านค้าร้านขายนะครับพี่น้องนะ
อบลมเหน็บหนาวเต็มที่
เป็นวัดใหม่มนคีรีนะครับ เมนก็ทำใหม่หมดเลยพี่น้องท่านผู้ชม
จนจำเนียมเทียมใจสุดมองหาใคร ใจดี
ให้กับบรรดาพี่น้องที่ติดตามรับชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ ให้กับบรรดาพี่น้องเราชาว FC ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียง เดี๋ยวสำหรับอีกสักครู่ก็จะมีการถ่ายกันยาวๆนะพี่น้องนะ หลังจากขากลับจากถ้ำแม่ย่าแล้ว จะถ่ายกันยาวๆนะครับให้กับ FC ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมนี้ก็เป็นสถานีอนามัยบ้านมนคีรีนะครับ เป็นสถานีอนามัยตำบลบ้านมนคีรีนะครับ ก็คือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมคุณภาพบ้านมนคีรีนะครับ ควายสี่ขาหลายหลายตัวด้วยกันนะ ให้กับพี่น้องเราชาว FC นี่เป็นบ้านเก่าบ้านโบราณนะพี่น้องนะ ก็มีกระแสไฟฟ้าใช้กัน ให้กับ บรรดาพี่น้องเรา ชาว FC ทุกท่านได้ติดตามรับชม กับช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ ให้กับ พี่น้องเราชาว FC ทุกท่านได้ติดตามรับชมนะครับ
โอ้คลองบางหลวงถิ่นนี้ยังแสนห่วง บางหลวงนี่
ตอนนี้ขับรถขึ้นเนินนะครับพี่น้องนะ
บางหลวงบ่วงใจ ให้พี่นี้มาชื่นเชยที่รู้อยู่เต็มอกเอ
แม้ว่าป่าได้เยอะนะพี่น้องนะ วันนี้ป่าเยอะนะ
ย
ได้ทำการถ่ายทำใน
เราเคยรักกัน
เดี๋ยวสำหรับในคืนวันนี้ก็จะลงคลิปนะพี่น้องนะ
โอ้บางหล
คืนนี้ก็จะลงคลิป
วงนามนี้ที่ครองรัก
ให้กับ FC ทุกท่านได้ติดตามรับชมกัน โดยช่อง YouTube
ที่ห่วงเนิ่นนา
นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ
น
เดี๋ยวสำหรับคลิปประวัตินั้นก็เดี๋ยวจะมีทีหลังนะพี่น้องนะ
บางหลวงฝั่งทอง
เดี๋ยวจะมีคลิปประวัติให้ท่านได้ชมกัน
ให้พี่มองใจตื่นคัน
นะ
บางหลวงหน่วงใจ
เดี๋ยวเราก็จะ ให้กับบรรดา
ที่ฝัน
นะ
ฝัน
ต้นกระพังโหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องสมุนไพร
ฝันเสมอ โอ
กระพังโหม้
สาวบางหล
ในเครือตดหมูตดหมานะครับ
วงเจ้าลวงให้พี่หลงปอง สองริมฝั่งคลอง วกเวียนเปลี่ยนทางน้ำ
นี่บ้านเล็กๆครับบ้านชั้นเดียว
พอยามที่เพลอเพลอ
บ้านชั้นเดียว
สิ้นทางแล้วเออ
เอาละครับเริ่มซักหนักขึ้นแล้วครับ
พี่ต้อง ละมือปาก
เริ่มซักหนักขึ้นนะ <laughs> นะเพราะว่า
โอ้สาวบางหลวงเจ้าลวงให้พี่หลง
ขึ้นเนินนะพี่น้องนะขึ้นเนิน ก็เหมือนรถขึ้นเขานะพี่น้องนะ
สิ้นคิดไปปอง
เดี๋ยวเราก็จะไปจบคลิปตรงปากทางนะพี่น้องนะ
เจ้าลืมแล้วหนอที่ให้
ไปจบคลิปตรงปากทาง แล้วเราก็จะเริ่มมัน
พี่รอปากคลอง
คลิปต่อไป
ยาม
ก็คือคลิปหน้า
นี้พี่ได้แต่มอง
ให้กับ พี่น้องเรา
โอ้คลองบางหล
ช่อง YouTube พี่น้องเราชาว YouTube
วง
ติดตามรับชม ตอนนี้มีคุณพี่ผู้หญิงมาเรื่อยนะครับ คุณพี่ผู้หญิงมา ผู้สาวยังไม่มานะผู้สาวยังไม่มีมา ให้กับบรรดาพี่น้องที่ตามรับชมช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับ ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียง
โอ้สาวบางหล
สำหรับ ให้กับ
วงเจ้าลวงให้พี่หลง
พี่น้องเราชาว YouTube ท่าน เดี๋ยวก็จะมีบ้านสวยๆให้ติดตามนี่ก็จะเป็นบ้านหมอคีรีหม
สิ้นู่คิดไปปอง
ที่ 4 นะครับ ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 นะฮะ
เจ้าลืมแล้วหนอที่ให้พี่รอปากคลอง
แล้วก็เป็นต้นสมเห็ด นะครับ เป็นต้นสมเห็ดหรือเปล่าหรือว่านะ
ยามนี้พี่ได้แต่มองมองโอ้คลองบางหล
มีบ้านสวยๆให้ท่านติดตามรับชมกัน ให้กับบรรดาพี่น้องได้ติดตามรับชม เดี๋ยวเราจะไปจบคลิปที่ ตรงด้านปากทาง ตรงทางสามแยก ทางด้านนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านได้ติดตามรับชม กับช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับได้ติดตามรับชม ให้กับบรรดาพี่น้องสำหรับสามแยกนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจากช่อง YouTube นางสาวร่ำดีเวียงนะครับสวัสดีครับ
พี่กลับน้องพี่มอง